เคยสงสัยไหมว่าทำไมตัวเองถึงกลัวตาย วันนี้ คุณยายผมเสียชีวิตครับ ผมก็เลยอยากจะทำเรื่องนี้เหมือนกัน ทำไมเราถึงกลัวตาย เราควรจะตั้งคำถามนี้กับตัวเอง มากๆ เพราะว่าที่สุดแล้วความตายจะต้องมาหาเรา จริงๆแล้วอ่ะ จิตใต้สำนึกของเรามันกลัว กลัวเพราะว่าไม่รู้ว่าหลังความตายมันจะเป็นยังไง หลังความตายเราจะไปไหน ความเชื่อหลังความตายอ่ะ มันปลูกฝังเรามาตั้งแต่เด็กจนโต แม้ว่าเราจะไม่เชื่อก็ตามนะ บางคนอาจจะไม่เชื่อเรื่องศาสนา แต่จิตใต้สำนึกเราอ่ะ ก็ยังจดจำสิ่งที่สังคมปลูกฝังมาอยู่ดี คนที่ป่วยตายอ่ะครับ ก่อนตายอ่ะเขาจะมีสภาวะเห็นวิญญาณ คนที่ทำงานทางการแพทย์เช่นพยาบาลหรือแพทย์ เขาก็จะบอกกับญาติหรือบอกกับคนไข้ว่าเป็นแค่อาการหลอน แต่สิ่งที่หลอนน่ะ มันคือชีวิตหลังความตายทั้งนั้นเลย ถามว่าภาพหลอนนั้นน่ะ มันเป็นสิ่งจริงๆหรือเปล่า เขาเห็นจริงๆหรือเปล่า ก็คงจะเห็นจริงครับ แต่สิ่งที่เห็นน่ะจริงหรือเปล่าไม่แน่ใจ บางครั้งก็เป็นจินตนาการของตัวผู้เห็นเอง ที่เกิดจากจิตใต้สำนึกที่ปลูกฝังมา บางครั้งก็เป็นสิ่งที่จะได้เจอจริงๆ มันก็ต้องแล้วแต่คนไป แต่สิ่งสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่าจริงหรือไม่จริงตรงนั้น สิ่งสำคัญคือคุณเห็นอะไร พ่อของผมก่อนตาย เห็นเป็นคนใส่โจงกระเบน มารอ มาจับ มาบีบ เขาก็กลัวมาก พ่อของผมกลัวตายขนาดที่ว่า เขาไม่ยอมหลับ ทั้งๆที่หมอให้ยานอนหลับ 2 วัน 2 คืนอ่ะ ไม่หลับ ส่วนคุณยายของผมที่เสียชีวิตวันนี้ เมื่อคืน คุณยายนอนยิ้ม แล้วก็ฝันดี คุณยายเห็นวิมานของตัวเอง เห็นสถานที่ที่ตัวเองจะได้ไปอยู่ที่มีความสุข ก็เรียกว่าสวรรค์ก็ได้ เราคงจะไม่บอกหรอกครับว่าสิ่งที่เห็นนั้นน่ะ มันจริงหรือไม่จริง แต่นั่นคือจิตใต้สำนึกของคนคนนั้นบอก คุณยายของผมไม่ได้กลัวความตาย และยินดีกับมันมาก เพราะสิ่งที่จะไปเจอหลังความตาย มันสุขมากกว่าการมีชีวิตอยู่ ความตายสำหรับบางคนมันอาจจะเป็นหน้าผา แต่สำหรับบางคนมันอาจจะเป็นเส้นชัย ที่ไปถึงแล้ว เราจะได้ขึ้นโพเดียมรับรางวัล ถามว่าเราจะรู้ได้ยังไง หรือเราจะหายกลัวได้ยังไง เราต้องรู้ครับว่าเราตายแล้วเราจะไปไหน เราถึงจะไม่กลัว ความเชื่อในศาสนาสำคัญ เพราะถ้าเกิดคุณเชื่อ แล้วคุณเป็นคนดีอ่ะ คุณทำดีอ่ะ คุณก็ต้องเชื่อว่าคุณจะไปในภพภูมิที่ดี ไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนก็ตาม แต่ถ้าเกิดคุณไม่นับถือศาสนาใดเลย ก็ต้องลองถามตัวเองครับว่ากลัวหรือเปล่าความตาย ถ้ามองว่ามันยังน่ากลัวอยู่ คุณต้องหาที่ยึดเหนี่ยว เพื่อให้ความตายอ่ะเป็นสิ่งไม่น่ากลัว มันดีกว่า ที่จะตายแบบยินดี แบบมีความสุข ดีกว่าเราจากไปด้วยความกลัว และความทุกข์ จริงไหม?